สวัสดีค่ะ นักเรียนเจอกันอีกแล้วนะคะ กับห้องเรียนครูเอี้ยวเฟียวฟาว EP 2 กับสระอูน่ารู้ลองมาฝึกอ่านพร้อมกันนะคะ ไปกันเลย
หู อ่านว่า หอ อู หู งู อ่านว่า งอ อู งู ปู อ่านว่า ปอ อู ปู ถู อ่านว่า ถอ อู ถู ดู อ่านว่า ดอ อู ดู ฟู อ่านว่า ฟอ อู ฟู หนู อ่านว่า หอ นอ อู หนู หมู อ่านว่า หอ มอ อู หมู
เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆ อย่าลืมฝึกอ่านทบทวนกันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บาย